สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถ Honda Jazz GE หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสอง ตัวท็อปนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเบาๆ ห้าพัน ต้นๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดิมสนิทนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพดีเหมือนใหม่นะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน โล ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ สำหรับคันนี้ พวงมาลัยมัลตินะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับ ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ แอร์เย็นนั่งสบายนะคันนี้ เบาะหลังนะครับ สามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้าท่านใดไม่สะดวกมานะครับ แจ้งกับทางเราได้นะครับ เรามีทีมงานมีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยส่งได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ เดิมสนิทนะครับ ทุกจุดน็อตไม่มีขยับ ด้านหน้าตัวรถก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ ตรงปกไม่จกตา อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองนะครับ อยากจัดก็นัดมาได้เลยนะครับ